รวมความรู้ด้านนิติศาสตร์ สร้างภูมิคุ้มกันภัยด้วยกฎหมายใกล้ตัว กับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ท่านกำลังรับฟังรายการ ล.จุฬานิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมาย จากคณาจารย์ประจำของคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านกฎหมายด้านต่างๆ
รายการ ล.จุฬานิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา 11:05 น.ถึง 11:30 น.ทางจุฬา Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย FM 101.5 MHz ค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน แตงกวา นางสาวกชวรรณ ชมพูศรี นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
และดิฉัน เจด้า นางสาวการธีราแก้วประสิทธิ์ นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ พวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้ดิฉันขอพาทุกท่าน ย้อนเวลากลับไปสำรวจกฎหมายภาษี หนึ่งในเครื่องมือสำคัญของรัฐ ที่ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งรายได้หล่อเลี้ยงประเทศ แต่ยังสะท้อนนโยบาย วิสัยทัศน์ และความเปลี่ยนแปลงของสังคมในแต่ละยุคสมัย หัวข้อของเราในวันนี้คือ กฎหมายภาษีในมิติเวลา จากกระจกสะท้อนอดีต สู่พลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตค่ะ ซึ่งวันนี้พวกเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ธิดาพร ศิริถาพร อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ และผู้อำนวยการหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชากฎหมายการเงินและภาษีอากรค่ะ เราจะร่วมกันมองย้อนกลับไปว่า ระบบภาษีไทยพัฒนามาอย่างไรในอดีต มีปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อกฎหมายภาษีในแต่ละช่วงเวลา และที่สำคัญ กฎหมายภาษีในปัจจุบันสามารถเป็นพลังขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตได้อย่างไรค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับฟังและร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆไปพร้อมกันกับพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
รย์
สวัสดีนิสิตแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมายภาษีอากรกันอีกครั้งนะคะ ก็อย่างที่นิสิตพูดไปนะมันเป็นเรื่องสำคัญของสังคมแล้วก็เกี่ยวข้องกับพวกเราตลอดเวลา
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าโอเคค่ะ ถ้าท่านผู้ฟังได้ฟังที่เจด้าเกริ่นมาแล้วเนี่ย ก็อาจจะสงสัยว่ากฎหมายภาษีในมิติเวลาคืออะไร แล้วเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไรบ้างเหรอคะอาจารย์
ก็จริงๆหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าภาษีเป็นเรื่องของรัฐที่เก็บเงินมาใช้จ่ายหรือบริหารประเทศใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายภาษีมันเป็นเหมือนกระจกใบใหญ่ที่สะท้อนภาพสังคมในแต่ละยุคแต่ละสมัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่านิยม เรื่องของความเชื่อ หรือแม้กระทั่งเรื่องของโครงสร้างอำนาจต่างๆ คือภาษีเนี่ยจะช่วยบอกเราว่าสังคมแต่ละยุคมีลักษณะยังไง และสังคมยุคนั้นเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับอะไร อย่างลองนึกภาพถ้าสังคมที่ให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมเนี่ยกฎหมายภาษีก็อาจจะถูกออกแบบให้มีลักษณะที่เป็นภาษีก้าวหน้า หรือสังคมใดถ้าอยากจะได้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจหรือสภาพคล่องเนี่ยเขาก็อาจจะมีนโยบายที่เป็นมาตรการลดหย่อนหรือว่าสนับสนุนการลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยบางคนบอกเฮ้ยภาษีน่าเบื่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่ามันสะท้อนเรื่องราวของสังคมเราตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคต กฎหมายภาษีเหมือนที่หัวข้อบอกอะค่ะ เป็นกระจกสะท้อนอดีต แล้วมันก็เป็นพลังขับเคลื่อนอนาคต ทีนี้พอเราดูมิติเวลาเราก็จะดูว่าในช่วงแต่ละยุคเนี่ยกฎหมายภาษีเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามสังคมยังไง หรือในทางกลับกันสังคมเราเนี่ยถูกขับเคลื่อนหรือถูกเปลี่ยนแปลงไปโดย กฎหมายภาษีได้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะมีมิติอื่นๆอีก อย่างว่าเราจะไปดูมิติกฎหมายเนี่ย เราก็จะไปดูที่ความชอบด้วยกฎหมาย จะใช้บังคับกฎหมายยังไง ใครต้องเสียภาษีประเภทไหนเท่าไหร่อย่างไร เราไปดูกฎหมายภาษีในมิติเศรษฐศาสตร์ มันก็จะกลายเป็นว่าเรื่องของภาษีที่ถูกจัดเก็บเนี่ยจะเก็บยังไง ใช้ประโยชน์ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยกฎหมายภาษีมันไม่ใช่ชุดหลักเกณฑ์ที่มันตายตัวนะ แต่มันคือการออกแบบการปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของสังคม สะท้อนความต้องการ ของค่านิยมของผู้คนในแต่ละยุคนะคะ เราก็จะได้เข้าใจบทบาทของภาษีที่ลึกไปกว่าเรื่องของการเก็บรายได้เข้ารัฐนะคะ มันก็คล้ายๆกฎหมายทุกฉบับอะค่ะนิสิต ว่ามันเป็นเหมือนบันทึกกาลเวลาเป็นเรื่องของการบันทึกประวัติศาสตร์ค่ะ
อาจารย์ค่ะเนื่องจากเนี่ยกฎหมายภาษีเนี่ยมันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วและหนูเคยได้ยินว่ากฎหมายภาษีสามารถสะท้อนสภาพสังคมเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองได้อาจารย์ช่วยอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ อย่างถ้าเราลองนึกภาพเอาเป็นแบบยุคดึกดำบรรพ์ยุคโบราณไปเลย สมัยที่สังคมเราเป็นระบบเกษตรเนี่ย สังเกตดูภาษีมันจะไม่ได้ถูกเก็บอยู่ในรูปแบบของตัวเงินนะคะ มันก็จะมีลักษณะที่ถูกเก็บเป็นผลผลิต หรืออยู่ในรูปแบบของส่วย ถูกเก็บเป็นข้าวเป็นปลาเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อันเนี้ยมันไปสะท้อนถึงอะไร สะท้อนว่าสังคมยังเน้นเรื่องของการแลกเปลี่ยน การกระจายทรัพยากรอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นค่านิยมโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยก็ส่งผลโดยตรงกับรูปแบบภาษีที่จัดเก็บอย่างต่อมาพอเราเปลี่ยนเป็นรัฐชาติเริ่มมีการใช้เงินสดในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นภาษีในรูปแบบต่างๆที่มันมีวิวัฒนาการมากขึ้น อย่างเรื่องของการจัดเก็บภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีสรรพสามิตใช่ไหมคะหลายตัวเนี่ยบางคนในอดีตอาจจะเคยได้ยินเรื่องของภาษีเกลือนะคะซึ่งจริงๆภาษีเกลือเนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานในหลายๆประเทศเลยนะคะก็มันก็เป็นการบ่งชี้สะท้อนถึงว่าเกลือในยุคนึงเนี่ยมันก็เคยเป็นสินค้าจำเป็นสินค้าพื้นฐานรัฐในยุคนึงก็อยากจะควบคุมแล้วก็มีการเก็บภาษีเกลือเพื่อเป็นรายได้หลักของรัฐ ตัวภาษีเกลือเนี่ยมันก็สะท้อนความจำเป็นของสินค้าในชีวิตประจำวัน สะท้อนถึงอำนาจรัฐในการควบคุมของจำเป็นพวกนี้นะคะ หรืออย่างในช่วง ประมาณคริสตศตวรรษที่ 16 ถึง 19 พวกเนี้ยยุโรปเนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินภาษีหน้าต่าง Window Tax เนี่ยอันนี้จริงๆมีมาในอังกฤษตั้งแต่ช่วงก่อนปีคริสตศตวรรษที่ 18 แล้วนะอย่างช่วง สงครามฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีภาษีตัวนี้ออกมาฝรั่งเศสก็มีการออกมาตาม คือภาษีตัวนี้จริงๆมันเป็นเหมือนคล้ายๆภาษีบ้านและที่ดินนะคะคือเป็นเพิ่มภาษีทรัพย์สินทีนี้สมัยก่อนมันก็จะมีการเป็นเก็บ2ส่วนส่วนหนึ่งอัตราคงที่ใครมีบ้านหนึ่งหลังเก็บสมมติ2ชิลลิงต่อหลังใช่ไหมคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะเก็บแบบไม่คงที่คือเป้าหมายเขาอยากเก็บจากคนที่มีฐานะทีนี้คนมีฐานะสมัยก่อนนึกภาพอยู่บ้านหลังใหญ่ๆบ้านหลังใหญ่แล้วไงก็ต้องหน้าต่างเยอะๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะดูมูลค่าบ้านเหมือนสมัยปัจจุบันที่เราคุ้นเคยบ้านมูลค่าเท่าไหร่เป็นฐานภาษีสมัยนั้นเขาก็จะดูจากบานหน้าต่าง สมมติถ้าหน้าต่างเกิน10บานขึ้นมาก็จะต้องเสียภาษีส่วนที่2นี้เพิ่มถ้าสมมติอยู่ระหว่าง10บานไม่เกิน20บานเก็บเพิ่ม4ชิลลิงแต่ถ้าเกิดมากกว่า20บานขึ้นไปเลยเก็บ8ชิลลิง หรือบางประเทศอาจจะเคยได้ยินเรื่องของเก็บภาษีจากหน้ากว้างไม่เอาหน้าต่างละเอาหน้ากว้างของบ้านอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะก็เก็บบ้านใหญ่ฐานะใหญ่หน้ากว้างก็มากแต่ว่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ในอดีตปัจจุบันหลายประเทศก็มีการยกเลิกกลุ่มภาษีพวกนี้ไปแล้วหรืออย่างภาษีเงินได้ที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ จริงๆเพิ่งจะเริ่มมีการเก็บครั้งแรกไม่กี่ร้อยปีมานี้เองนะมันเป็นภาษีที่เกิดใหม่เป็นเรื่องของตัว Modern Tax จริงๆอย่างช่วงประมาณปลายคริสตศตวรรษที่18เนี่ยจริงๆเริ่มเก็บครั้งแรกเนี่ยเราจะพบว่ามีการเก็บในประเทศอังกฤษนะคะช่วงนั้นก็ มีจริงๆช่วงนั้นจะเป็นยุคที่อังกฤษทำสงครามกับฝรั่งเศสค่อนข้างเยอะทีนี้ทำสงครามก็นึกภาพอ่ะก็เงินก็เอาไปใช้เงินในคลังที่มีก็เริ่มไม่พอทีนี้คุณจะไปยืมอย่างเดียวก็เป็นหนี้ก็จะต้องมีการเพิ่มรายรับใช่ไหมคะทีนี้เงินที่เก็บจากภาษียุคนั้นที่นิยมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องภาษีการค้าภาษีมรดกทีนี้มันไม่พอใช้ทีนี้นายกรัฐมนตรียุคนั้นเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เชื่อมั่นในหลักการของตัวอดัมสมิธเนี่ยเขาก็บอกว่าเอางี้เลยเสนอให้มีการจัดเก็บภาษีเงินได้ขึ้นมาก็เริ่มต้นเนี่ยคล้ายๆที่เราเห็นในปัจจุบันใครได้ภาษีต่ำกว่า60ปอนด์ไม่ต้องเสียภาษีแต่ถ้ามีเงินได้อยู่ระหว่างเกณฑ์เช่น60ถึง200ปอนด์ก็เสียภาษีอัตราก้าวหน้า 1% ถึง 10% เกิน200ปอนด์เสียไปเลย 10% อย่างเงี้ยนะคะ ช่วงแรกคนไม่คุ้นแน่นอนคนก็หนีภาษีแต่ว่าพอเวลาผ่านไปยิ่งหลังชนะสงครามกับนโปเลียนเนี่ยเขาก็มองว่าเอ้ยการเงินร่อยหรอคนอังกฤษสมัยนั้นหลายคนก็เริ่มมามองว่าเฮ้ยการเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่อันทรงเกียรติเพื่อพิทักษ์รักษาชาติเพราะว่าเนี่ยชนะสงครามรักษาอธิปไตยได้แต่การเงินร่อยหรอเราก็ต้องช่วยรัฐคนละไม้คนละมือภาษีตัวนี้ก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นและในท้ายที่สุดหลายๆประเทศก็เอาไปใช้นะคะก็จนเหมือนยุคปัจจุบันที่เราคุ้นเคย หรือว่าอย่างสังคมผู้สูงอายุเนี่ยเราจะเห็นตัวอย่างได้ชัดเจนเลยอย่างประเทศไทยเราเลยเนี่ย เราจะเห็นว่า จริงๆเรารู้กันอยู่แล้วว่าสังคมไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุใช่ไหมคะก็มีการปรับปรุงมาตรการภาษีให้มาสอดคล้องกับตัวสังคมตัวนี้ที่เปลี่ยนไปอย่างก่อนปีพ.ศ. 2561เนี่ยการลดหย่อนบุตรเคยจำกัดจำนวนอยู่ที่3คนแต่ว่าพอปี 2561 ก็มีการประกาศหลักเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาไม่จำกัดจำนวนละคุณจะมี10คน20คนถ้าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายก็ลดหย่อนได้ทุกคนเลยนะคะจะจำกัดก็แค่เรื่องของบุตรบุญธรรมแล้วก็ถ้าเกิดมีบุตรคนที่2ขึ้นไปที่ไม่ใช่หัวปีเนี่ยคุณได้เบิ้ลอีกคือปกติ1คนเนี่ยได้ 30,000 แต่ถ้าคุณมีลูกคนที่2เกิดตั้งแต่ปี61เป็นต้นไปเนี่ยคุณได้เบิ้ลอีก 30,000 เป็น 60,000 ต่อหัวอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สะท้อนความพยายามของภาครัฐที่จะใช้กลไกตัวนี้ช่วยบรรเทาภาระด้านภาษีเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรแต่ปัญหาเดียวกันนี้เองเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในอดีตยุค2487นะ ก็เคยเป็นช่วงที่เราอยู่เป็นสังคมผู้สูงอายุเนี่ยค่ะแต่ว่า ภาษีที่เกิดขึ้นในยุคนั้นที่จะเอามาใช้เพื่อรองรับกับสภาพสังคมตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาใช้ภาษีชายโสด มีเรื่องของการออกพระราชบัญญัติภาษีชายโสดออกมาตอน2487แต่ก็ใช้ได้ประมาณสักปีหนึ่งก็ยกเลิกไปนะคะเก็บจากไหนเก็บจากชายที่เสียภาษีเงินได้เกินเกณฑ์ที่กำหนดแล้วยังโสด ประมาณนั้นก็คือให้คุณเสีย 10% ของภาษีเงินได้หรือว่า5บาทแล้วแต่อะไรจะมากกว่ากัน อันนี้มันก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะเป็นภาษีเชิงลงโทษที่สะท้อนในเรื่องของค่านิยมแล้วก็นโยบายของภาครัฐในยุคนั้นนะคะอันนี้ก็คงจะเป็นมิติในเรื่องของว่า มันเป็นกระจกสะท้อนสังคมยังไงหลายอย่างอย่างเงี้ยยุคปัจจุบันเราเห็นภาษีน้ำตาล แน่นอนคนมีเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานมากขึ้นมีงานวิจัยว่าน้ำตาลมีส่วนเกี่ยวข้องก็เก็บภาษีน้ำตาลหวังว่าจะเพิ่มต้นทุนในการบริโภคแล้วก็ลดการบริโภคน้ำตาลหรือว่าล่าสุดมติครม.เพิ่งออกมาเมื่อวันที่19สิงหาเนี่ย ที่มีนโยบายส่งเสริมในเรื่องของตัวศิลปินแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมคะก็มีการเห็นชอบให้เพิ่มอัตราการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาที่ศิลปินจะหักได้จากเดิมเนี่ยเขาเหมาร้อยละ30เหมือนตัววิชาชีพอื่นๆยกเว้นหมอหมอเนี่ยจะ60อยู่แล้วตอนนี้ปรับให้เหมือนหมอก็คือให้หักเหมาได้ร้อยละ60แล้วยังไปเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้านภาษีให้กับคนที่จะไปซื้องานศิลปะ อันนี้ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโดยสรุปนะจากคำถามเมื่อกี้ก็คือเราจะเห็นว่าสภาพสังคมเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองแต่ละยุคเนี่ยมีอิทธิพลแน่นอนต่อการออกแบบกฎหมายภาษีแต่ละยุคไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันออกมาเพื่อสะท้อนสภาพเศรษฐกิจสังคมการเมืองที่เกิดขึ้นในแต่ละยุคมันไม่ใช่มีบทบาทแค่เก็บรายได้เป็นรายได้ของรัฐนะคะมันเป็นบันทึกประวัติศาสตร์มันเป็นบันทึกกาลเวลา
แล้วถ้าลองมองอีกมุมอะค่ะอาจารย์คิดว่ากฎหมายภาษีที่ออกมาแล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นพลังเนี่ยขับเคลื่อนสังคมได้จริงหรือไม่คะอาจารย์อย่างไรคะอาจารย์
โอเคค่ะ ก็อย่างตอนนี้เรารู้แล้วว่าสังคมเนี่ยส่งผลต่อการกำหนดกฎหมายภาษีใช่ไหมคะ กฎหมายภาษีเองก็มีอำนาจเหมือนเหรียญสองด้าน คือนอกจากจะสะท้อนสังคม กฎหมายยังถูกนำไปใช้เป็นพลังในการที่จะไปขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทิศทางที่รัฐอยากจะให้เป็นหรือคาดหมายจะให้เป็น อย่างเมื่อกี้ตัวอย่างที่เรายกไปเลยนะคะ ภาษีน้ำตาลก็คือเป็นกลุ่มพวกภาษีสรรพสามิตที่เก็บจากการบริโภคสินค้าเฉพาะอย่างเนี่ยอาจจะเป็นภาษีบุหรี่ภาษีสุรานะคะ ที่อาจจะมีการจัดเก็บบนสินค้าหรือบริการต่างๆ ที่มันอาจจะถูกมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยหรือเป็นสินค้าบริการที่มันหมิ่นเหม่ต่อศีลธรรมเนี่ยรัฐเขาก็อาจจะมีการออกแบบภาษีสรรพสามิตมาเพื่อเพิ่มต้นทุนแหละในการบริโภค แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไปควบคุมพฤติกรรมการบริโภค แล้วก็ลดปัญหาสุขภาพหรือปัญหาศีลธรรมที่อาจจะเกิดจากการบริโภคสินค้าหรือบริการประเภทนี้ อันนี้มันก็จะสะท้อนนโยบายของภาครัฐว่าเนี่ยไม่ได้ จะสนับสนุนนะอยากจะจำกัด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ถึงกับห้ามบริโภคเลย แล้วทีนี้พอต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้มีพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป เช่นคนอาจจะเอาต้นทุนสูงงั้นไม่เอาดีกว่า ไปบริโภคอย่างอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยนะหรืออย่างภาษีเงินได้ก็เหมือนกัน อันเนี้ยเราก็จะเห็นว่าบทบาทแน่นอนภาษีทุกตัวเป็นรายได้ภาครัฐเอาไปใช้จ่าย แต่ส่วนหนึ่งภาษีเงินได้ก็อาจจะมีการแฝงกลไกการเป็นพลังขับเคลื่อนในเรื่องของเป็นเครื่องมือในการกระจายรายได้ผ่านอะไรผ่านอัตราภาษีที่มีลักษณะก้าวหน้านะคะ เช่นเก็บภาษีจากคนที่มีฐานเงินได้สูงในอัตราที่มากกว่าคนที่มีฐานเงินได้ต่ำกว่า อันเนี้ยมันก็อาจจะแสดงว่าตัวภาษีเนี่ยจะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่รัฐต้องการก็คือลดช่องว่างหรือว่าลดในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในด้านรายได้ให้น้อยลงหรืออย่างประเทศที่กำลังจะพัฒนาอย่างเงี้ยเงินทุนน้อยอยากได้เงินทุนเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีการออกสิทธิประโยชน์ด้านภาษีเพื่อส่งเสริมการลงทุนในarea เป้าหมายหรือในจังหวัดเป้าหมาย เช่นสมมุติมีการกำหนดทิศทางว่าอยากจะขับเคลื่อนเนี่ยให้ประเทศมีระดับของการวิจัยและการพัฒนาที่สูงขึ้นเนี่ย รัฐก็อาจจะมีการออกสิทธิประโยชน์ด้านภาษีที่ส่งเสริมให้คนมาลงทุนกับธุรกิจหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการวิจัยและการพัฒนาเพิ่มขึ้นเป็นการเฉพาะ อันนี้ก็อาจจะเป็น drive ที่ทำให้คนเข้ามาลงทุนทำให้สังคมเปลี่ยนไปเป็นสังคมเศรษฐกิจที่มีนวัตกรรมจากการวิจัยและการพัฒนาเพิ่มขึ้นได้ เพราะฉะนั้นในมิตินี้กฎหมายภาษีก็เลยไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือในการเก็บรายได้ แต่ก็เป็นตัวแทนในการสร้างในการเปลี่ยนรูปแบบพฤติกรรมรวมถึงทิศทางของสังคมในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะมาที่คำถามสุดท้ายแล้วนะคะอาจารย์หนูอยากทราบว่ากฎหมายภาษีเนี่ยที่เราบอกกันว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการขับเคลื่อนสังคมแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยค่ะมันสามารถทำงานได้เต็มที่จนส่งผลเปลี่ยนแปลงสังคมตามที่ได้ออกแบบไว้ไหมคะหรือว่าอาจารย์มีตัวอย่างที่ผลลัพธ์มันไม่เป็นไปตามคาดไหมคะ
ค่ะก็ไออย่างเมื่อกี้ที่เราพูดกันก็เราเป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยากจะให้ภาษีเป็นแรงขับเคลื่อนใช่ไหมคะแต่ว่าในทางปฏิบัติทุกเรื่องแหละค่ะมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเสมอไปคือการที่เราจะทำให้กฎหมายภาษีเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมได้อย่างแท้จริงเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเสมอไปนะคะเพราะว่าอย่างบทเรียนในอดีตที่ผ่านมาของสังคมต่างๆเนี่ยก็ชี้ให้เห็นมากมายว่าบางทีผลลัพธ์มันอาจจะ1ไม่เป็นไปตามที่คาดหรือ2กลายเป็นเรื่องของผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ไปเลย ทีนี้อย่างยกตัวอย่างนะคะอย่างเมื่อกี้เราคุยกันถึง window tax ใช่ไหมภาษีหน้าต่างเนี่ย คือคุณจะเห็นว่ารัฐเขาอยากเก็บจากบ้านใหญ่ๆบ้านใหญ่ๆมีหน้าต่างเยอะๆก็คือพูดง่ายๆคนที่มีฐานะใช่ไหมคะทีนี้ นึกภาพเจ้าของบ้านเป็นบ้านใหญ่มีหน้าต่าง21บานอย่างเงี้ยหัวหมอเขาก็ในเมื่อคุณนับจำนวนหน้าต่างใช่ไหมบอกเกิน10เก็บเพิ่มอีก4ชิลลิงถ้าเกิน20เก็บเป็น8ชิลลิงฉันมี21บานฉันจะเจอส่วนที่2 8ชิลลิงเอางั้นดีกว่างั้นฉันก่ออิฐปิดหน้าต่างไปเลย12บานจาก21บาทเหลือเท่าไหร่ทีนี้เหลือ9บาทถูกไหมคะเหลือ9บาทเป็นไงภาษีส่วนที่2ต้องเสียไหมมันไม่ถึง10บาทก็ไม่ต้องเสียอันเนี้ยกฎหมายมันออกมาแล้วมันไปสร้างพฤติกรรมคนที่อย่างเงี้ยถ้าเราบอกเป็นพฤติกรรมเอาปูนมาก่ออิฐปิดหน้าต่าง bricket window เนี่ยจริงๆมันก็เป็นพฤติกรรมที่ รัฐไม่ได้คาดคิดว่าจะให้คนทำแบบเนี้ย แต่มันก็มีผลต่อสังคม ทำให้เกิดอะไรขึ้นรัฐก็ไม่ได้รายได้จากคนที่อยากเก็บตามคาดถูกไหมครับจริงๆบ้านก็เหมือนเดิมเจ้าของบ้านก็ยังเป็นคนเดิมฐานะการเงินก็ยังเท่าเดิมอย่างเงี้ยจริงๆมูลค่าทรัพย์ก็ยังเหมือนเดิมแค่มันหน้าต่างถูกอิฐบล็อกไปแปะแหละจริงๆถ้าเราใครไปเที่ยวก็อาจจะลองส่องๆดูก็จะมีอาคารเก่าๆบางทีเรายังจะเจอร่องรอยการก่ออิฐปิดหน้าต่างพวกนี้อยู่นะคะหรืออย่างเมื่อกี้เราบอกกรณีเก็บภาษีจากหน้ากว้างของบ้านเนี่ยก็มีเหมือนกันบางประเทศบางสังคมเนี่ยอย่างหัวหมออย่างคนดัชเนี่ยจริงๆเขาขึ้นชื่อเรื่องการค้ามานานแล้วใช่ไหมคะในช่วงคริสตศตวรรษที่16เนี่ยกรุงอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางการค้าทีนี้พอการค้ามันขยายตัวเนี่ยการแข่งขันเพื่อชิงพื้นที่มันก็มากขึ้นใช่ไหม area กลางเมืองเนี่ยก็จะถูกแย่งชิงทีนี้กลางเมืองอัมสเตอร์ดัมเนี่ยมันเป็นคลองเพราะว่าอย่าลืมนึกภาพยุคนั้นสมัยก่อนเราไม่ได้มีเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยการค้าขายระหว่างประเทศมันผ่านเรือผ่านคลองใช่ไหมคะมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆถนนหลักเป็นคลองหลักเป็นช่องทางหลักในการค้าขายก็แย่งที่กัน ทีนี้ยุคนั้นเนี่ยทางการเขาก็เลยมีการจัดเก็บภาษีสิ่งปลูกสร้างตามความกว้างของอาคารที่หันหน้าเข้าคลองทีนี้บรรดาพ่อค้าหัวหมอทั้งหลายเนี่ยเขาก็อยากประหยัดเงินภาษีไม่อยากเสียภาษีสูงใช่ไหมคุณเก็บจากหน้ากว้างงั้นฉันเลือกสร้างบ้านริมคลองให้หน้ามันแคบเข้าไว้แคบแบบพอดีประตูเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้จ่ายภาษีให้น้อยที่สุดแล้วก็ไปทำยาวๆลึกเข้าไปข้างหลังแทนทีนี้พอทำกันทั้งบางมันก็เลยกลายเป็นสถาปัตยกรรมที่มีลักษณะเฉพาะของเมืองพ่อค้าแถบนั้นเป็นกันทั้งโซนโซนนั้นล่ามไปถึงเรื่องของสแกนดิเนเวียอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตัวกฎหมายภาษีบางทีส่งผล ในสังคมในแบบที่ผู้ออกกฎหมายก็ไม่ได้คาดคิด คงไม่ได้คาดคิดมั้งว่าออกแบบนี้เดี๋ยวจะมี architect เรื่องของสถาปัตย์แบบที่เราคุ้นชินกันในปัจจุบัน แต่ถามว่าอันนี้ก็ดีหน่อยอาจจะเป็นเรื่องของรูปแบบบ้านสไตล์ดัชใช่ไหมคะที่เป็นอยู่ริมคลองมันก็อาจจะเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งแต่ก็คงไม่ใช่อะไรที่คาดคิด แต่ทีเนี้ย ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็อาจจะมีผลลัพธ์ในเชิงการเก็บภาษีบางอย่างที่มันไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนเท่านั้น แต่มันอาจจะส่งผลลัพธ์เป็นแรงกดดันทางการเมืองที่บางทีก็ไม่ได้คาดคิดเลย อย่างหลายคนถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์อาจจะเคยได้ยินกรณีของ Boston Tea Party เป็นเรื่องของภาษีชาในสหรัฐใช่ไหมคะ อันนั้นก็ช่วงประมาณถ้าจำไม่ผิด1773อะไรเงี้ย คือยุคนั้นเนี่ยอเมริกายังเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิอังกฤษ ทีนี้เขาก็มีการถูกเก็บภาษีที่ออกโดยค่ายอังกฤษเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกกฎหมายเขาไม่เห็นด้วยเขาต่อต้านนะพูดง่ายๆเขาก็ต่อต้านเนี่ยแหละภาษีชานำเข้าจากอังกฤษก็มีการโยนชาทิ้งอะไรก็ว่ากันไปนะแต่อันเนี้ยมันกลายเป็นจุดหนึ่งที่ไปจุดประกายเรื่องของการปฏิวัติประกาศอิสรภาพของชาวอเมริกาที่รู้กันมาในประวัติศาสตร์ภายหลัง หรืออย่างภาษีเกลือเช่นกันเมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยกลายเป็นว่า ชาวอินเดียที่เขาต้องผลิตเกลือแล้วไปเสียภาษีเกลือให้กับ อังกฤษเนี่ย มีทั้งการผูกขาดมีทั้งการขึ้นภาษีเกลือชาวอินเดียเขาก็เดือดร้อนเพราะราคาเกลือสูงขึ้น ประชาชนเนี่ยโดยท่านมหาตมะคานธีเนี่ยก็มีการประท้วงต่อต้านตัวภาษีเกลือก็ใช้วิธีโดยสงบนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดก็นำไปสู่การเคลื่อนไหวประกาศเอกราชจากจักรวรรดิอังกฤษในที่สุดนะหรืออย่างถ้าเรามองเรื่องของเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องมาตรการลดหย่อนเพื่อกระตุ้นให้คนมีบุตรในสังคมผู้สูงอายุเนี่ย ค่าลดหย่อนบุตรเนี่ยบางครั้งผลลัพธ์ของมันคือมันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาโดยตรง เช่นจะมาบอกเอ้ยให้ค่าลดหย่อนบุตรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะต้องมีคนขยันมีลูกต้องเพิ่มอัตราการเกิดชัดเจนแน่นอน อันนี้อาจจะไม่ใช่ เพราะว่าปัญหาประชากรลดมันไม่ได้มีสาเหตุมาจากเรื่องของภาระทางการเงินอย่างเดียว ภาษีช่วยบรรเทาภาระทางการเงิน แต่จริงๆ เรื่องปัญหาประชากรลดมันไปเกี่ยวข้องกับค่านิยมวิถีชีวิตสภาพเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นมาตรการภาษีอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการคาดหวัง มันอาจต้องใช้มาตรการต่างๆเนี่ยพร้อมกัน หรือแม้กระทั่งนโยบายส่งเสริมศิลปินซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหลายสิทธิประโยชน์ที่ให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดออกแบบกลไกไม่ดีหรือระบบตรวจสอบไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะถูกใช้เป็นช่องว่างช่องโหว่สำหรับการหลบหลีกภาษี หรือหนักเข้าเนี่ยอาจจะกลายเป็นช่องโหว่สำหรับการฟอกเงินผ่านการประมูลงานศิลปะที่ราคาสูงลิ่วหรือเรื่องของ transfer pricing การกำหนดราคาที่ไม่เหมาะสมการทำนิติกรรมอำพรางอันนี้ก็ไม่ได้ต่างไปจากประเด็นการหลบหลีกภาษีทั่วๆไปนะคะเพราะความท้าทายพวกนี้มันสอนให้เรารู้ว่าในทางปฏิบัติเวลาเราจะออกแบบภาษีเนี่ยมันก็ต้องทำอย่างรอบคอบมีกลไกการตรวจสอบที่เกี่ยวข้องรัดกุมแล้วก็บางครั้งการแก้ปัญหามันอาจจะจำเป็นต้องใช้เครื่องมือหลายอย่างร่วมกันเพื่อสนองตอบต่อเป้าหมายทางสังคมอย่างมีประสิทธิภาพนะคะไม่ใช่แค่ออกกฎหมายภาษีหวังพึ่งกฎหมายภาษีอย่างเดียวนะคะ
โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยเราได้ความรู้เรื่องกฎหมายภาษีกันไปจัดเต็มเลยเนาะเจด้า งั้นก่อนที่เราจะจบ EP นี้ อาจารย์อยากจะฝากข้อคิดอะไรไว้สำหรับคุณผู้ฟังในวันนี้ไหมคะ
ค่ะขอบคุณนะคะก็ในตอนท้ายนี้ก็อยากจะเน้นนะคะว่าภาษีเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กระจกที่สะท้อนสังคมหรือว่าเป็นแค่เครื่องมือในการจัดเก็บรายได้ของภาครัฐเท่านั้นนะคะแต่ว่าภาษีเนี่ยเป็นกลไกที่พวกเราทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของสังคมที่เราอยากจะอยู่ร่วมกันนั้นทุกครั้งเวลาที่เราอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับการจ่ายภาษีไม่ว่าจะภาษีรูปแบบไหนภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็ลองถามตัวเองว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยรัฐจะเอาไปสร้างอนาคตแบบไหนให้สังคมและคนรุ่นถัดไปเพราะว่า ตัวกฎหมายภาษีก็เป็นกระจกที่ reflect ทีนี้ตัวกฎภาษีที่ดีทุกคนก็จะทราบกันอย่างประมวลรัษฎากรปัจจุบันของไทยเราเขียนชัดเจนเลยในอารัมภบทว่ามันต้องเป็นธรรมใช่ไหมคะแล้วก็ ในอีกมุมหนึ่งมันก็จะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของประเด็นร่วมสมัยของสังคมได้ด้วย ซึ่งการออกแบบระบบกฎหมายภาษีให้ดีที่สุดโดยที่สามารถหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากพอสมควรแล้วก็ซับซ้อนแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แล้วอันเนี้ยก็เป็นเหตุผลที่บทเรียนจากอดีตเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นบทเรียนที่อาจจะกำหนดแนวทางในอนาคตให้กับเรานะคะงั้นสำหรับคนทั่วไปจริงๆแล้วการติดตามนโยบายภาษีรวมไปถึงการออกกฎหมายภาษีต่างๆ ไปมีส่วนร่วมในการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในพลังสำคัญที่จะช่วยสร้างกฎหมายภาษีที่ดีแล้วก็เป็นธรรมสำหรับทุกคนในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธิดาพร ศิริถาพรนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้กับเราในเรื่องกฎหมายภาษีในมิติเวลานะคะ จากกระจกสะท้อนอดีต สู่พลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตในวันนี้ค่ะสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการลอจุฬานิติมิติของเราย้อนหลัง ก็สามารถรับฟังได้ที่ www.law.chula.ac.th หรือผ่านทาง YouTube Channel LawChula Channel หรือ Podcast Chula Radio Plus ค่ะ
และในสัปดาห์ถัดไป พวกเราจะพาทุกคนไปเจอกับกฎหมายอะไร และแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร รับรองว่าน่าสนใจไม่แพ้กับสัปดาห์นี้แน่นอนค่ะ แล้วพบกันที่รายการวิทยุลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 11:05 น.ถึง 11:30 น.ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 3 คนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
กลับมาติดตามสาระความรู้และเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการกฎหมายกับรายการจุฬานิติมิติ โดยคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทุกวันอาทิตย์ 11 นาฬิกาทางจุฬา Radio Plus FM 101.5 MHz